คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน จะใช้มูลค่าแบบไหน คนรุ่นใหม่หาเงินง่ายง่ายอย่างนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์ที่ไลฟ์สดโชว์เรือนร่างขณะอาบน้ำถัดอีกวันเธอโพสต์บอกเองว่า วันนี้ตื่นมาพร้อมเงิน 100,000 บาท ที่ทุกคนมาสมัครใน Subscribtion กันเพียง 1 วัน ขอบคุณนะคะ คอนเทนต์ที่เสิร์ฟตามใจเจ้าของแอ็กเคาท์เท่านั้นนะคะ คอนเทนต์ของเบียร์ไม่สร้างความเกลียดชังให้ใครค่ะ ถ้าเขาเกลียดคือเขาอยากมาเกลียดเองค่ะ โธ่แม่คุณ ใครจะเกลียดหนูลงละฮึเขามีแต่รักชอบน่ะไม่ว่าวันหน้าวันหลังก็โชว์อีกนะ และยิ่งถ้าจะให้คนรักสุดหัวใจ ก็ต้องเปลือยกายอย่างคนอาบน้ำทั่วไป ไม่แน่ ตื่นเช้ามาพร้อมเงิน1 ล้านเลยนะอีหนู นี่ ใครจะว่าผมหื่นก็ช่าง เพราะมันไม่รู้จะพูดจะวิจารณ์อย่างไรแล้วกับนักร้องนักแสดง ดาราประเภทเงินมาผ้าหลุดที่แฝงอยู่ในวงการ เมื่อตักเตือนติติงกันแล้วไม่ฟัง ไม่รู้สึกรู้สา ก็ยุส่งเอาให้สุดไปเลย บางคนสงสัยนางมีปัญหาสุขภาพจิตไหมอ่ะ นั่นสิ ประเด็นนี้ต้องอ่านที่อาจารย์ตรินโพธิรักษา นักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรที่ได้ออกมาวิเคราะห์ ไลฟ์อาบน้ำการใช้ร่างกายเป็นทุนทางสังคม 1. บุคลิกภาพแบบหลงตัวเอง อยากเป็นจุดสนใจ บุคคลอาจมีความต้องการให้ผู้อื่นสนใจหรือชื่นชมตัวเองสูง การใช้รูปร่างเป็นเครื่องมือ มักใช้ร่างกายหรือภาพลักษณ์ทางเพศ เพื่อแลกกับการได้รับการยอมรับ ประเมินคุณค่าในตัวเองจากสายตาคนอื่น การได้รับยอดไลค์หรือคอมเมนต์อาจเป็นสิ่งที่ใช้ยืนยันตัวตน 2. บุคลิกภาพแบบแสดงออกแรง ชอบเรียกร้องความสนใจอย่างสุดโต่ง บุคคลแบบนี้มักแสดงพฤติกรรมที่เกินจริงหรือยั่วยวนเพื่อได้รับความสนใจ มีอารมณ์แปรปรวนเร็ว และมักตัดสินใจโดยใช้อารมณ์มากกว่าตรรกะ การแสดงตัวเองผ่านเพศ อาจสื่อสารความต้องการควบคุมหรือมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ผ่านภาพลักษณ์ทางเพศ 3. การขาดขอบเขตระหว่างพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะ อาจสะท้อนถึงพัฒนาการทางจิตใจไม่สมบูรณ์ หรือการไม่เห็นคุณค่าของความเป็นส่วนตัว 4. แรงจูงใจทางเศรษฐกิจหรือสื่อสังคมในบางกรณี อาจไม่เกี่ยวกับบุคลิกภาพโดยตรง แต่เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ได้รับแรงจูงใจจากรายได้หรือยอดผู้ติดตาม ถือเป็นการใช้ร่างกายเป็นทุนทางสังคม 5. ทัศนคติแบบเสรีทางร่างกาย บางคนอาจเชื่อว่าการแสดงออกเช่นนี้คือสิทธิและอิสระในการแสดงออกของร่างกาย กรณีนี้อาจต้องวิเคราะห์ร่วมกับเจตนาเชิงอุดมการณ์ไม่ใช่แค่พฤติกรรมทางเพศหรือคำเตือนเชิงจิตวิทยาและสังคม พฤติกรรมนี้อาจทำให้บุคคลตกอยู่ในความเสี่ยงเช่น การถูกคุกคามทางเพศ การถูกบูลลี่ หรือการถูกเอารูปไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม อาจสะท้อนถึงความขัดแย้งภายในจิตใจหรือความเหงาที่ถูกแสดงออกในลักษณะยั่วยวนครับ ก่อนจะวิเคราะห์ด้วยหลักวิชาการ อาจารย์ตรินยังได้เคยเตือนมาเป็นปีแล้วว่า ควรไปทำจิตบำบัด แต่นักร้องสาวก็หาได้ฟังไม่ ความสุขก็เลยตกอยู่กับผู้ชายอีกนับหมื่นนับแสนคน ที่เฝ้าดูเบียร์เดอะวอยซ์โชว์ลีลาอาบน้ำแบบยั่วยวน ให้เลือดกำเดาไหลตามที่เห็นคลิปเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ มีคนถามถ้าเบียร์เป็นแค่เบียร์ธรรมดา ไม่ได้เป็นนักร้อง ไม่ได้ห้อยท้ายด้วยคำว่า The Voice จะมีคนตามดูเธอจนได้เงินแสนภายในวันเดียวไหม ก็น่าคิด เพราะสังเกตคลิปหรือไลฟ์สดขณะนี้ก็มีอยู่เกลื่อนตา แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรให้เป็นข่าว นี่พออนุมานได้ว่าการได้มาเป็นนักร้องนักแสดงดาราทำให้มี value ที่สามารถนำไปต่อยอดเสริมสร้างรายได้กับตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้มูลค่าให้สูงหรือต่ำเท่านั้นเอง คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน